What do name? I'm fine, thank you.
น้ำ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อธีรพัฒน์ปังกี้
<laughs> จิรวัฒน์เหรอ จิรวัฒน์อะไรครับ
ชื่อว่าธีรพัฒน์ตะเทย
เอ้ยเอาเป็นเป็นกระเทยเหรอครับ เออเอาเป็นเป็นกระเทย
พ่อแหละเป็นตะเทยหูจูบ
เออ เออ ร้องเพลงร้องเพลง กล้ากล้ากล้า ไปอาบน้ำล้างคอ
กับกับเธอเป็นคนไม่อยู่
อืม
เทปขอไอลันมันอยู่แบบนี้
อืม
เธอไม่อยู่ เออก็ไปอยู่ก็แบบนี้มาก่อน ว่าเธอเป็นแบบนี้
ครับดูโอเว่นกำลังร้องเพลงครับ
เย้สิอู ระวังหน่อยสิอ๋อ ตรงนี้ตรง มีชื่อว่ามี มีแพนด้า
เอา
มันคือหมี เย้ มันคือหมีที่ สุดยอด ยาเธอ มันเป็นเยอะ
เอาเต้น
ฉันเป็นฮีโร่
เต้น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 เออ เออเออ เอา เอาเต้นเต้นเต้นเออ เอาไปเอาไป
นก
เอาเต้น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  อ่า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  อ่ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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 สวัสดีครับสวัสดีพบกับ
สวัสดีครับ เพื่อนกับโอเว่น
พบกับโอเว่น
ที่ ที่มาชักแต่โอเว่นเต้นนะครับ
เออ เออ อ่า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  อ่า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  อ่า อ่ะเต้น one two three อ้าวเอาเอาพ่อ อ่ะเมาคีล่าสัตว์ดิ
ก็ดีละชัดเอาดีละชัดถ้าแค่ข้า
เมามาอย่ามาเอา